คนชาว YouTube นะครับกับ Channel Rich Pie วันนี้ก็ลองครับลองสั่งฟุตบอลนะครับ มาจากปากีสถานนะครับเพราะส่วนมากคนจะคิดว่า ซื้อของถูกนะครับ ซื้อจากจีน อันนี้เป็นลูกบอลเนาะเป็นโค้ชฟุตบอลก็ต้องซื้อลูกบอลนะครับนี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงแล้วนะครับ คือ รู้มาว่านอกจากจีนแล้วนะครับปากีสถานก็เป็นแหล่งผลิตลูกบอล ของแบรนด์ดังเพราะฉะนั้นมันจะมี พวกที่มันหลุด QC ของมีตำหนิอะไรพวกนี้มันจะถูกคัดออกมานะครับแล้วพวกปากีก็จะเอามาขายในอีกราคาหนึ่งนะครับก็ไปดูแล้วก็คุย ลองซื้อมานะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนแขกหลอกหรือเปล่า ที่เขาว่าถ้าเจองูนะครับให้ตีแขกก่อนนะครับแต่มันก็เป็นสุภาษิตยุคเก่านะ ยุคที่เป็นโลกเสรีแบบนี้นะครับอะไรที่เขามีดีแล้วก็ค้าขายด้วยนะครับนี่ ลูกบอล เป็นลูกบอล Molten นะครับ Molten เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น รุ่น Asian Cup ปี 2019 นะครับที่ทีมชาติไทยเข้ารอบ 2 แล้วก็ไปแพ้ทีมชาติจีนนะครับแพ้ภัยตัวเองนะครับลูกที่ น่าจะ ชนานันท์ป้อมบุปผานะใช่ไหมน่าจะคนนั้นมั้ง ที่ไปเลี้ยงแถวแถวริมเส้นโดนฉกบอลไปโยนหม่งจนเสียประตูนะครับ เนี่ยครับรุ่นนั้นแหละครับสวยดีครับมันจะเป็นลายสวยดีครับเป็นรุ่น Asian Cup คือ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น Official Match นะครับก็คือเป็นบอลที่ใช้ในการแข่งขันในแมตช์แข่งขันเป็นทางการของ AFC ซึ่ง ตามราคาปกติแล้วแม่งต้องแพงอ่ะคือมันหลักแบบพันอัพอะไรแบบเนี้ยแต่นี้คือซื้อได้ในหลักร้อยนะครับจากปากีนะครับหนึ่งตกรุ่น ปีนี้คือปี 2021 นะครับไอ้บอลรุ่นนี้มัน ผลิตออกมาเพื่อใช้แข่งขันในรายการ Asian Cup นะครับ ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปี 2019 ก็ 2 ปีที่แล้วนะครับตกรุ่นแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของ QC ที่มีปัญหานะครับมันก็เลยหลุดมาถึงเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับจะบอกว่ากล่องก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าพวกแขกมันห่อแบบนี้นะครับสไตล์แขกๆนะครับจะห่อมาก็ดีเหมือนกันมาลุยเลยดีกว่านะครับ ว่า ของปากีเป็นยังไงครับจะดีไหม มีหลายคนก็ลุ้นนะครับว่าถ้าดีเดี๋ยวจะสั่งด้วยนะครับก็ ต้องไปคุยครับว่ามันหมดหรือยังนะครับมันเหมือนของมันมีสต็อกอะแล้วก็ของมันหลุด QC มันจะมีสต็อกอาจจะไม่เยอะนะครับไปถามมันอีกทีมันก็ ว่าแล้วเช ผมก็ลุ้นเอ้ย มีลูกเปล่าวะถ้ามีลูกเดี๋ยวข้าให้ลูกเก่าเว้ยเชนะครับ ผมก็ลุ้นเหรอนี่ ตะกี้แหวะมันนิดนึงแล้วค่อยๆแอบดูลุ้นว่าวันนี้แอดทำอะไร แอดไม่ได้มาทาง YouTube สักพักแล้วครับช่วงนี้ยุ่งมากยุ่งมาก ก็จะไปง่วนอยู่กับทีมฟุตบอลนะครับ ยูของนาวิกโยธินยูเรกาแล้วก็เรื่องของ Facebook นะครับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ YouTube ก็ คือตอนโควิดมาบ่อยเพราะมันทำอะไรไม่ได้นะนอกจาก YouTube ไงแต่ตอนนี้คือ พอโควิดหมดแล้วมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับ แวะเฮ้ยแอบเห็นสี เฮ้ย ของจริงว่ะ Official Match บอลของจริงว่ะ นี่ดูดิ เห็นนะ ขนาดเห็นในกล้องยังดูสวยเลยนะดูดิเห็นนะ เนี่ยลูกเนี้ย มึงถามต้องการคำตอบไปเนี่ยอยู่ไทยลีก3เมื่อไหร่จะขึ้นไทยลีก2ถามเหมือนไม่ต้องการคำตอบอะเช ทีมนยเป็นทีมสร้างนักบอลแล้วเดี๋ยวก็เป็นโอกาสให้นักบอล กระโดดจ้ำไปสู่ทีมอื่นนี่นะครับสำหรับใครที่รอลุ้นนะครับว่าผมไปสั่งของปากีมาแล้วมันจะเป็นของโปเกไหมนะครับ ทหารก็มีแต่ตอนนี้เราใช้ผสมแล้วเรามีทั้งทหารมีทั้งอส มีทั้งชาวบ้านที่ฝีเท้าดีนะครับ ฉีกฉีกฉีกตกใจเลยดิ ฉีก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  ฉีก ฉีก ดูจากตาเปล่ายังไม่ได้แกะพลาสติกที่มันห่ออยู่นะครับ คือทำงานกับลูกบอลทุกวันเราก็จะดูออกเนาะ ปากีหรือโปเกวะเนี่ย อันนี้คือข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะ ไม่ได้สั่งในไทยนะครับสั่งมาจากนอก นี่ไง มีตา Asian Cup ที่อาหรับเอมิเรตส์ปี 2019 เห็นไหมเดี๋ยวจะแกะมาให้เห็นชัดๆ เหมือนแม่งเหมือนของแขวนขายในร้านขายของชำในบ้านเราอะ เดี๋ยวนะ เองเป็นคนใต้ไม่ใช่เหรอเองไปรู้เรื่องอะไรบอลภาคเหนือวะโอเคมีการกระแทกเลยนะครับ กูสั่งลูกบอลมึงเอาการกระแทก หุ้มลูกบอล โอ้ มึงแสดงว่ามึงรอบคอบ ภาคใต้ทีมน้อย อุ้ย แถม มีนี่ให้กูด้วย อุ้ย อุ้ย มี wristband หายพอดีครับ ไอ้เฮียอยู่หายพอดีเดี๋ยวนี้เบอร์ครับคืออะไรรอบตัวจะหายหมดนะครับใส่เลยครับโอ้ย มีของแถมด้วย ดูดิ โอ้ ทีเด็ด อันนี้เขาไม่ได้แจ้งไว้ตอนขายนะ โอ้ กินใหม่ดิ เฮียของจริงว่ะ 5,000 ไอสัตว์อื่น 5,000 ไอเฮียไม่ใช่แมทบอล Official Match Ball ครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ3นะครับ เผื่ออีกอันนึงแม่ง ยัดไส้มาเหี้ยเช็คก่อน แต่ถ้ามันยัดไส้มาก็ จะคือมันยังไงล่ะ ก็ต้องเสี่ยงครับต้องลุ้นเอา โอ้ย เฮียดีนะไกลไม่แหลม ผมนี่ทำงานของมีคมไม่ได้ครับถึงเป็นช่างไม่ได้ครับถึงเลิกเรียนช่างนะครับ อันนี้จะมีแถมวิชแบนเลย คราวนี้กูไม่ต้องกลัวหายแล้ว สำรองเพียบ เป็นคนที่ติด wristband นะครับ คือมันเหมือนสมดุลชีวิตนะครับ ไม่มีมันจะโล่งๆแต่พักหลังเนี่ย คือพอเราทำงานได้เยอะแล้วเราแบบเราลืม พอเราลืมเราก็แบบถอดวางพอถอดวางก็หาไม่เจอ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอะไรกับชีวิตเยอะครับ เมื่อก่อนคือต้องหาให้เจอถึงจะทำอะไรได้ถึงจะออกจากบ้านได้ เดี๋ยวนี้คือไม่มีเหรอไม่เป็นไรก็ปล่อยแม่งโล่งอย่างนี้แหละนะแต่มีดีกว่านะครับ อันนี้เหมือนพระเจ้าส่งมาให้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอาเมนสำหรับอันนี้ครับที่สั่งมาจากปากีสถานก็โอเคครับ ของดีนะครับ ไม่โดนแขกหลอกนะครับ ไม่ใช่ของโปเกนะครับ เป็นของจริงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เป็น Official Match Ball นะครับ ก็คาดว่าน่าจะใช้ได้หลายปีอยู่ครับบอล Official มันบอลดีเนาะมันบอลเกรดแข่งขันระดับ AFC ครับ อ้าว อยากไปเตะ